นี่เห็นได้นะ
Location.
น็อกสามน็อกสามน็อกสามใช่ใช่พี่น็อกสามน็อกสามเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตรงพี่มนต์อ่ะเหลือตัว
ตาฟ้าเหรอ
Marked a location.
เดียว เหลือตัวเดียวพี่ตรงพี่พี่มนต์
ใช่เหรอตัวนั้นไม่ใช่บอทเหรอ
ตะกี้มันตะกี้มันตายยัง
ไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทมันวิ่งมาแตะกันบอทบ้าอะไรแตะกันพี่
ไม่ไม่ไม่ตัวที่พี่ยิงน็อกอะ
แพท ใช่เหรอบอทหรือคนอ่ะเอา
ดาดฟ้า เหมือนบอทเลยอะ
รถถัง อ้าว เอาแล้วไงเห็นไหมมันขึ้นดาดฟ้าแล้วน่ะเลี้ยงมันไว้นะ
อยู่ข้างล่างตึกแล้ว ข้างหลังเนี่ย
โอเค มันต้องวิ่งไปเอา airdrop พี่มันยิง airdrop ไปสองลูก ชนชนชนเนินชนเนินสองตัว สามตัว
นั่นไหนวะ
อย่าจริงจริงบอกไว้ที่รัก
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นป่ะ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 สิบห้าสิบห้า
จริงนะบอกไว้
สวย
ไม่
น็อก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  มีตัวชิดมีตัวชิดตัวหนึ่งมีตัวชิดตัวหนึ่งมีตัวขับมีตัวมาชิดมีตัวมาชิด สวย เหลือตัวเดียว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 ชุบกันอยู่
Marked a location.
รู้ แม่ ซ้ำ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 เหลือตัวเดียวซ้ำเหลือตัวเดียวเฮ้ยพี่พี่เฟิร์นทิ้งเฟิร์นให้หน่อยพี่เฟิร์นโยนเฟิร์นให้หน่อยโยนมาให้หน่อย โยนมาก็ได้ เดี๋ยว เหลือสองแล้วนะกลับมา reset สองแล้วพี่เฟิร์นเดินข้างล่างกับผมปะ
สมกนะสมกนะ
รอผมรอพี่ผมรอ วิ่งวิ่งวิ่งอยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังไกลๆนู่นอ่ะ วิ่งถอยวิ่งถอยตัวนึง โดนน็อกน็อกน็อก มีตัวนึงอยู่ล่างเนิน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 พี่เฟิร์นหน้าพี่เฟิร์น
โอ้โห
เฮ้ยเฮียอยู่ไหนอะ
เฮียโคตรแรงอะปืน ว่าแล้ว
แรงจัดพี่เฟิร์นระวังเน็ตระวังเน็ตผม สวยเฮีย
มันเหลือตัวเดียวไงมันรู้ว่ารูดเลย แต่สวยอยู่ไม่เป็นไรได้อยู่
ตัวนี้มันโกเร็วยิ่งหายปืนลั่นเร็วยิ่งหาย เล่นไม่เป็นวะ เฮ้ยบ้าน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 
Marked a location.
เฮ้ยเฮียดิสัตว์ตอนกูล็อกไม่โผล่ไอ้เฮีย นี่ไงไอ้สัตว์
Marked a location.
เฮ้ยหลังเข้าโอ้สะพานมา ลาก่อยเพื่อน ลาก่อย บอกเลยเขาว่าลาก่อยครับ สองตัวพี่เฟิร์น โดนเม็ดหนึ่ง สามตัว น็อกน็อกหนึ่ง ตายหนึ่ง เหลืออยู่ล่างเนินสองตัว โอ้ยไอ้เหี้ย ปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยสองคนเลยที่แม่งนี้เมื่อกี้
โอ้ยไอ้เหี้ยปืนลั่น
ไอ้ที่หลังเราแหละ
แย่น้อย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรถขับมาจอดนี่พี่เฟิร์นใช่ปะมีรถขับมาจอดข้างหน้าเรานี่ ร้อยยี่สิบอ่ะ ให้มันตีกันก่อนก็ได้งั้นอ่ะ
ตั้ม โอ้ไม่ถึง
อ๋อไอ้บ้านเหี้ยนี่แน่เลยเนี่ย
Marked a location.
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่น็อกอ่ะเอ๊ะ โอ้ปิดประตูเลยสัตว์เอ้ย
ร้อยปิดตู ปิดใส่หน้าเลยรอบนี้
เฮ้ยพี่เฟิร์นแน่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 คาเหนียว เอาไปกินหำ
เรียบร้อยดอม
เอ้ยเหี้ยไม่โดนเหรอ
ไม่โดนเลยเลยต้องเนิน กระสุนไม่น่าจะพอ เอ บี เอ็ม อะ
เดี๋ยวหานัด
วงเดินแล้วนะ ดีนะวงอยู่เราอะ
เฮ้ยมาอยู่นอกวงปะอยู่ไหน
เร็วเร็ว
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะอุ๊ยไม่โดนวะ
โอ้ไม่โดนว่ะ
แต่เธอไม่รู้บ้างเลย
เต็มนี่เอ อ แอบมองอะไรไอ้หนุ่ม รู้บ้างว่าใครเป็นไผ
น็อกสองรอบแล้วไอ้เหี้ยนั่น
คิด คิดคิด
ไปลองมาไปลองมา
Enemies ahead!
เฮ้ยมันพูดเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ
มา ได้ยินไหมไม่ได้ยิน
อ๋อ เดี๋ยวว่าพี่เบิร์ด
ไหนกันนะ
เดี๋ยวว่าพี่เบิร์ดเหรอ ผู้หญิงอ่ะ
ไม่ ไม่ได้พูดนี่
อ้าว อ้าว เฮ้ยมาขึ้นรถมาขึ้นรถขึ้นรถ
วิ่งอะ
อุ้ยไอ้เหี้ยเจ็บมากพี่พลเจ็บมากเจ็บมาก
เอ้ยเอ้ย มันมาละ ไม่เป็นไรลงอยู่ทันอยู่
โอ้ยไอ้รถไอ้รถเจ็บมากไอ้รถเจ็บมาก
สองตัว นี่อะไรวะ
มันสแนปรอมึงอะพี่รอมึงโผล่อะ
มันขึ้นไปหนุ่มเดี๋ยวมันก็ตาย ระเบิดระเบิด
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน มาแล้วพี่เฟิร์นได้ได้เนินเราได้เนินเรามาแล้วมาแล้ว
ขึ้นไป มันหนี
เฮ้ยพี่เฟิร์น
เอาหลังเข้า อุ้ย
เฮ้ยเน็ตมาพี่เฟิร์น
นี่ไง ปิดตัวให้เเพนเข้า มาเถอะสิบลูกมาเถอะ ตั้ม อีกทีดิ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งน็อกหลายรอบแล้วพี่บอกไม่ไหวแล้วว่ะไอ้วันเหี้ยเนี่ย
เออ ยังไง จบละ
เพื่อนแม่งชุบจนท้ออ่ะ
หัว หัวก็แตกอ่ะบอกแล้วหัวมึงแตกยับยับอ่ะ
พี่เฟิร์นเราเราเล่นจนระเบิดมันหมดพี่
หมดก็จบนะบอกเลย
เสียงไฟปะไฟบาน ไฟไฟปาไฟมา
แม่โผล่ มันปลาไงวะ ไอ้ปลาคือรีไฟอ่ะ
โอ้ยโอ้โหโอ้โหหัวโยกเลยพี่บอลหัวผมโยกเลย ไม่มีแล้ว option หมดละ
เอาใช่น้อยของไม่ค่อยมี
เดี๋ยวจะ smoke สี่ลูก
แต่ first aid ที่มีก้อนเดียวเลยเมื่อกี้
โหเหี้ยนี่ไม่โผล่เลยว่ะ
เอาโผล่สิ เออไม่โผล่จ้ะ
ไอ้เหี้ยนี่น็อกสามรอบอ่ะ
หัวแตกแล้วอะ ไปหาหมวกเหนื่อยวะเนี่ย ไปหาหมวกเหนื่อยมาเมื่อกี้
โอ้ยไม่ไม่กล้าชุบแล้วไม่กล้าวิ่งไปแล้วพี่เฟิร์นเฮ้ยพี่หลับไปเนี่ยเหรอ
ไม่
พี่หลับไปเนี่ยนะ
ฮะไม่ได้หลับ
พี่
ไม่ได้หลับ
อ๋อ
พี่ว่าเธอหลับแล้วเพื่อน
เออเรียกว่าพี่หลับ
ไม่เมื่อกี้อยู่กับหลานก็เลยพูดไม่ได้เสียงดังไม่ได้ เห็นแล้วแต่ทำอะไรไม่
บอกให้หลานพี่เข้า
เธอหลับ
ได้เข้าใจ
PUBG มา
ไม่ไม่เข้าใจป่ะ
เดี๋ยวผมสอนก็ได้
ไม่เข้าใจป่ะโอเคป่ะ
เดี๋ยวผมสอนพี่เอาหลานพี่มาเข้า PUBG ผมเนี่ย
ก็แล้วแต่
แล้วก็เธอหลับ
ฮะ หลับอยู่แหละ
เฮ้ย ไอ้แค่นี้ก็ยังอยู่นะพี่เฟิร์นไอ้แค่นี้ก็ยังอยู่นะ
Marked a location.
ตอนนู้นก็ยังอยู่ตอนนึงนะ พี่เฟิร์นมี option ปะระเบิดระระเบิดคืออะไรวะ
ระมงระเบิด
ไม่มีมีแต่โมก็ลูกเดียว
เออ
ระเบิด ระเบิดระเบิดเอ้ยไฟมา
ไปกระทะไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไปหามาจากไหนวะผมรอมันหมดเนี่ย
พี่มันหาบ้านไง
อะดิอะดิ อะดิอะดิอะดิ
เหรอ
มันเราให้เรา
ก็คือมึง
ชุบกัน
ก็คือ พ่อมึงผลิตอะเอาจริง
เฮ้ย
อะไรพี่
ของบ้านมาเออ
เฮียนี่ก็ไม่โผล่เลยอะ
ไม่มีอะไรเดินไปเลย
นี่เลย
เหงาเลยอะเฮ้ยเมื่อกี้มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนินเนินเนิน
เมื่อกี้มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ให้มันชัดกันนะ สั่งให้เขา
ตายโอเค เออวางข้างหลังแจมไอ้ตัวเสือกเนี่ย โอเค
ไอเด็กขี้อ่ะ
โอ้จบเลย ตายแล้ว
option มึงหมดยังไอสัตว์กูจะได้เดินไปเล่นบ้างไอ้เหี้ยมึงหมดยัง
ยัง ก็ยังอยู่
กูท้อมึงแล้ว เฮ้ยอะไรวะนะเหี้ยเหี้ยนั่น
เนินใกล้กับเนินไกลว่ะ
เหี้ยนั่นเหี้ยอะไรวะนะ
เออ กับเนินใกล้ตกใกล้ต้นไม้เลยอะ
ไอ้ดับเหลือลูกเดียววะดิ เพื่อนขอลูกนึง
อย่าอย่า
เรียบร้อยหมด
เสียดาย โอ้ยรอนี่ตัวหน่อย
เฮ้ยยังมีคนมา
โอ้ทำดี
อุ้ยไม่น่าเลยอ่ะโอ้โห
เสียดาย
มีคนวิ่งหลังมันไกล
ใช่ใช่นั่นแหละที่ผม mark อ่ะ เฮ้ยพี่เฟิร์นอยากได้ปืนที่ใส่ขบแปดได้ป่ะมีป่ะ
ๆใจเย็นใจเย็นไม่ต้อง มีกอต้ากับ พักหนึ่ง
เฮ้ยผมมีละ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 ปืนเนี้ย
ไอ้กาคูณหกด้วยตายห่าแล้ว
เดี๋ยวยังไงก็
อุ้ยข้างหลังเดินเต็มเลยพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นข้างหลังเต็มเลยพี่เฟิร์น
Marked a location.
สี่ตัวเฮีย
เฮ้ยมันยิงกันเลยหลังเข้ามัน
เฮ้ยมันน็อกมันน็อกมันน็อก
เออเลยหลังเข้ามาแล้วเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะหัวหัวแตกหัวแตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หัวกูเนี่ยแตก
ตายแล้วอย่างนี้
โดนรัดคิวแน่เลยไอ้สัตว์ เอ้ยอย่ารัดกูเหี้ยกู smoke ให้กู smoke ให้ไอ้เหี้ยอยู่ใน smoke กูนะมึงอยู่ใน smoke กูได้ไอ้สัตว์อย่าคาให้เขารับไอ้เหี้ย กู smoke ให้โอเคปะโอเคโอเคเพื่อนโอเคตามนั้นคุยกันรู้เรื่อง มึงอยู่ใน smoke กูนะไอ้สัตว์มึงอย่าค้านให้เขาซ้ำนะ เหี้ยนี่ก็ไม่ไม่หมดเนาะเหี้ยนี่ก็เยอะนะพวกมึงอะ พี่เฟิร์นพี่เฟิร์น
อ้าวงเราด้วย
ตรงรถนี้ตรงรถนี้พี่เฟิร์น
Marked a location.
ไม่ขึ้นทีละทีละตัวเหมือนเดิม
พี่เฟิร์นกระสุนน้ำตาลจะหมดแล้วว่ะพี่
ไปเก็บของดิตายนะ
เอา
ตาย
จริงแล้วจริงแล้ว
เฟิร์นตรงรถเนี่ยมีมีตัวหนึ่ง
Marked a location.
อุ้ย อุ้ยยังมีอยู่เหรอปืนนี้ อุ้ย
เพื่อนเลย
เฮ้ยเพื่อนตะมด
เห็นมัน
ล็อกหนึ่งล็อกหนึ่ง
ตายแล้วบางทีอ่ะ
พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นเรารอเล่นตัวนี้พี่เฮ้ยพี่เฟิร์นเฟิร์นสี่สามตัวสามตัวเห็นปะ
Marked a location. Marked a location.
ตัวเนี้ยน็อกหนึ่งนะ
ตาย
Marked a location.
เดี๋ยวหลังอะ
พี่เฟิร์นเฟิร์นไอ้นี่ยังอยู่นะพี่เฟิร์น
Marked a location.
โอ้โหเหี้ยตายวงคุยเอ้ยโอ้ยังไม่ตายวงเหรอ
เอาแล้ววง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยได้ได้คิวเฉย
เยอะเยอะเยอะ เกินบางทีเซนเนอร์เกิน อ้าวตาย สองสองนะครับผมตอนนี้ ฝั่งหลังเนินเนิร์สองสองแหละ
เออหลังเนินพี่อยู่เนินหมดเลยพี่เฟิร์น
แล้วเข้าโอ้โหมันอยู่ในวงว่ะ โอ้ยง่วงแล้วเว้ย
เฮ้ยเหี้ยยิงตัวไกลนะตัวนี้
หลังเนินกูจะมก
ไปม่านได้ดิไอ้เหี้ยอยากไปอยู่ไอ้สัส ถ้ากูไม่โดนเก็บจากบนเหี้ยเนี่ย เฮ้ยผมเล่น
ได้นะ
M
เดินซ้ายอ่ะ
M เจ็ด M เจ็ด แม่งดีดอะไรแม่งดักตัวเนี้ย
Marked a location.
จบดี เอาปะล่ะพี่ไปเดี๋ยวผมค้ำให้พี่เอาปะ อุ้ยโหอย่าไปเลยดูดิแม่งเช็คใหญ่เลยนะ เรารอดูวงแบบไม่อยู่กับเราจริงๆดีกว่า เฮ้ยพี่สโมกลงข้างล่าง
Marked a location.
เฮ้ยนี่นี่นี่พี่เพื่อนอยู่นี่อยู่นี่
Marked a location.
เจ็บอยู่นะวิ่งได้วิ่งได้ เจ็บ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 โอ้ยเชี่ยไม่ลงวะ กูดึงจนปวดแขนแล้วเมาส์เนี่ยไอสัตว์ดีดชิบหาย อยู่นอกวงนี่พี่เพื่อนพี่เพื่อน น้องหนึ่ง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 สวยเหลือข้างล่างบ้านเหลือข้างล่างบ้านเหลือข้างล่างบ้าน ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวหลังบ้านล่างบ้านล่างบ้าน
Marked a location.
ออปชั่นแล้วเอาของหอยเนี่ยของข้างหลัง
ระวังโดนเน็ตพี่ระวังโดนเน็ตกลัวโดนเน็ต ไอ้เหี้ยหมวกเกาะผมหายไปแล้วพี่
เออเอา ไม่เก็บออปชั่นข้างหลังเลย
เฮ้ย
ไม่ทันละไม่ทันละ
หายละเฮ้ยโห มันก็อยู่นอกเราก็อยู่นอกพี่
วงที่เราขึ้น
มันโดนก่อนเราปะโดนก่อนเราปะอุ้ยเราโดนก่อน อยู่ชั้นสองพี่อยู่ชั้นสอง
Marked a location.
Yes
ว่าแล้วไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์นโดนล่อ
We are number one.
Yeah, we are number one.
We're the best.